สวัสดีครับพี่น้อง พบกันอีกแล้วนะครับในวันอาทิตย์วันพักผ่อนของครอบครัว วางแผนกันแล้วยังครับว่าวันนี้จะไปใช้ชีวิตร่วมกันที่ไหนบ้าง คุณพ่อคุณแม่ในช่วงนี้ก็คงจะต้องมีเวลามากขึ้นนะครับอาจจะต้องลางานอาจจะต้องตัดอะไรบางอย่างเพื่อจะได้มีชีวิตอยู่กับลูกๆเป็นพิเศษในช่วงของการปิดเทอมและช่วงที่กำลังจะเตรียมเข้าสู่ปีการศึกษาใหม่ ความใกล้ชิดนั่นแหละครับจึงจะทำให้เด็กๆเกิดความอบอุ่น และเมื่อมีความอบอุ่นแล้วเขาก็กล้าที่จะแสดงออกกล้าที่จะพูดกล้าที่จะทำพูดถึงเด็กๆแล้วในช่วงนี้ข่าวต่างๆนั้นก็ทำให้รู้สึกสลดใจมาก โดยเฉพาะยิ่งเรื่องของเด็กผู้หญิงเรื่องของเด็กผู้หญิงที่มีพฤติกรรมทางเพศที่เบี่ยงเบนมีการริเริ่ม ประสบการณ์ทางเพศที่เร็วกว่าในเวลาอันสมควรและในวัยอันสมควรนั้น เวลาอ่านไปแล้วทำให้เกิดความ รู้สึกลำบากใจและเวลาเดียวกันก็มองดูว่าถ้าหากว่ามีแนวโน้ม ของเด็กๆของเราสมัยนี้ไปอย่างนี้ไม่ทราบว่าจุดจบมันจะเป็นอย่างไร มีความพยายามกันหลายๆฝ่ายเหลือเกินจะเป็นทางสื่อมวลชน จะเป็นทางการศึกษาพยายามที่จะสกัดกั้นและหาวิธีที่จะแก้ไขสถานการณ์อันเร่งด่วนนี้ให้เร็วที่สุดก่อนที่จะมันบานปลายและทำให้เกิดผลร้ายให้แก่นักเรียนของเราและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กๆซึ่งไม่รู้เรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ พี่น้องครับ มีความพยายามทุกฝ่าย และพยายามที่จะทำให้เด็กๆของเราได้เข้าใจว่า เพศนั้นคืออะไรคุณค่าของเพศนั้นสมควรแก่การเทิดทูนเพียงใดนั้น ก็มีความพยายามของทางฝ่ายรัฐบาลก็ดีวงการศึกษาก็ดีวงการศาสนาก็ดีที่จะจัดค่ายเพื่อจะได้สอนเพศศึกษาให้แก่นักเรียน น่าเสียดายที่ว่ามองดูเป้าหมายของความเคลื่อนไหวในการที่จะสกัดกั้นเรื่องนี้นั้น ส่วนใหญ่แล้วจุดมุ่งหมายของจัดค่ายจัดสอนเพศศึกษานั้น เพียงเพื่ออย่างเดียวก็คือ ทำให้เด็กรู้จักป้องกันตัว ทำให้เด็กรู้จักระวังตัวไม่ให้เกิด มีท้องขึ้นเวลาที่มีเพศสัมพันธ์ ทำให้เด็กระวังเรื่องนั้นเรื่องนี้ แต่จริงๆแล้วนั่นน่ะ โดยส่วนตัวเราคิดว่านั่นเป็นการจับประเด็นที่ผิด เพศศึกษาน่าจะเป็นเน้นที่คุณค่าของเพศ ความงดงามของเพศจังหวะเวลาของเพศอันสมควร และเป้าหมายซึ่งพระเจ้าได้สร้างเพศมา จะไม่มีประโยชน์หรอกครับที่จะป้องกันเรื่องนั้นเรื่องนี้ถ้าหากว่าเด็กเองยังไม่ได้เห็นซึ่งคุณค่าอันงดงามตรงนี้ เมื่อเรามีอะไรที่เราเห็นคุณค่าเราปกป้องเรารักษามันมีวิธีการที่จะปกป้องรักษาของมันเองและโดยไม่รู้ตัว เจ้าของเองนี่แหละจะมีวิธีของเขาด้วยนอกจากที่จะรับรู้สิ่งต่างๆมา ฉะนั้นน่าจะหันประเด็นมาว่าในขณะที่สอนเพศศึกษาให้แก่นักเรียนเพื่อป้องกันเอดส์ป้องกันการมีครรภ์ป้องกันอะไรต่างๆเหล่านั้น น่าจะมาเน้นประเด็นของเพศและ ศักดิ์ศรีของเพศในบริบทของไทย ในบริบทของศาสนาในบริบทของศีลธรรมเพื่อให้เด็กได้เห็นจริงๆ ครั้งหนึ่งว่า สิ่งที่เขามีอยู่นั้นเป็นสิ่งที่ทรงไว้ซึ่งคุณค่าสมควรแก่การทนุถนอมสมควรแก่การใช้ไปในช่วงเวลาอันเหมาะสมเพื่อเป้าหมายที่สูงส่ง ท่านผู้ปกครองครับท่านอาจจะเป็นบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังนั่งฟังอยู่อย่างเนี้ย อาจจะเริ่มไม่แน่ใจว่า เด็กของเราในช่วงนี้น่าจะพูดกับเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไร ก็อยากจะเสนอแนะนิดหนึ่งว่าก่อนที่จะคิดสอนวิธีต่างๆว่าเพศนั้นทำอย่างไรป้องกันอย่างไรนั้นขอให้เน้นศักดิ์ศรี และศักดิ์ศรีนั้นมันจะมาจากที่คุณพ่อคุณแม่ให้ศักดิ์ศรีแก่เพศของตัวเองก่อนเด็กเห็นก็จะได้เลียนแบบตาม ฝากเป็นความคิดนะครับอาจจะเป็นเรื่องซึ่ง ไม่เหมาะสำหรับพูดในวันอาทิตย์แต่อย่างน้อยที่สุดมันก็ทำให้เราเกิดมีความตระหนักว่าเรื่องอย่างนี้เป็นปัญหาสำคัญที่จะต้องช่วยกันแก้ ขอให้พักผ่อนวันอาทิตย์อย่างมีความสุขนะครับสวัสดีครับ